สวัสดีค่ะ วันนี้เจ้าของที่ดินสงขลามารีวิวที่ดินตัวเองนะคะ ที่ดินขนาด 1 งานหรือ 100 ตารางวา ขายอยู่ที่ 1,400,000 บาท ที่ดินอยู่ใกล้กับหมู่บ้านถาวรนิมิตสงขลานะคะ เข้ามาทางเลียบคลองสำโรง ซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลเขารูปช้าง ค่ายพระปกเกล้านะคะ 1,500นะคะ ตรงนี้ที่ดินจะอยู่ห่างทะเลสงขลาประมาณ 1.5 กิโลเมตรนะคะ แปลงที่ดินจะอยู่ในซอยตัน ซึ่งเป็น แปลงที่ดินจะอยู่สุดซอยนะคะ ซึ่งเป็นซอยตันนะคะ มองจากแปลงที่ดินออกไปจะเป็นพื้นที่โล่งนะคะ ซึ่งทำเลแถวนี้จะเงียบสงบนะคะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านและมีพื้นที่สำหรับทำสวนนะคะ เอกสารสิทธิ์ของแปลงที่ดินจะเป็น โฉนดครุฑแดงนะคะ พร้อมโอนไม่ติดภาระนะคะ แปลงที่ดินตอนนี้ก็จะมีกล้วยนางยาอยู่นะคะ ประมาณ 2-3 กอ และจะมีขนำอีกหนึ่งหลังนะคะ ที่ดินขนาด 1 งานนี้นะคะ ขายยกแปลง ที่ราคา 1,400,000 บาทนะคะ ที่ดินมีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ 22 เมตร ความลึกความยาวที่ดินอยู่ประมาณ อยู่ที่ 19 เมตรนะคะ สนใจปรึกษาสอบถามติดต่อเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ